สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงรายปักษ์นะคะดวงภาพรวมการงานการเงินเป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากมายเลยค่ะค่ะเราก็มาเริ่มต้นการเปิดดวงด้วยไพ่คู่บุญนะคะไพ่คู่บุญจะบอกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับชาวพิจิกว่ายังไงบ้างนะคะไพ่คุมเนื้อหาตั้งแต่1มีนาคมถึง15มีนาคม2567นะคะ พลังงานไพ่ใบที่1เป็นตัวตนของท่านเลยนะคะไพ่บอกว่ายังไงสนิทใจนะคะ ภาพคนสองคนนะคะถ้าแปลความรักก็แปลว่า ใครที่คุณคบหาดูใจอยู่คนนี้เชื่อได้แบบสนิทใจนะคะต่างคนต่างแบบมีใจให้กันแล้วก็ มีความรู้สึกผูกพันอยากดูแลอยากอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้แบบสนิทใจหรือมีเพื่อนก็เชื่อได้อะไรประมาณนี้นะคะนี่ก็คือไพ่ประจำตัวคุณนะพลังงานใบที่สองไพ่บอกว่ายังไงนะคะไพ่ขึ้นบอกว่าเทพพระจันทร์นะคะอาจจะมองว่าในตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งการเงินท่านอาจจะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพระจันทร์หรือเทพองค์ไหนก็ได้นะคะเหมือนท่านน่ะมีพลังงานพิเศษช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่และไพ่ใบนี้ยังมองว่า ท่านมีเกณฑ์เดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้เดินทางแล้วตอบโจทย์ในเรื่องของเงินเรื่องของความรักนะคะไปเจอใครที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่คนละจังหวัดก็ได้นะคะเขาคนนั้นรอคุณอยู่เหมือนกันหรือไปเดินเรื่องของงานได้ภพนี้คือภพกระดุมพระนะคะจะเป็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การทำมาหากินได้นะคะคุณอาจจะเดินทางไปหาลูกค้าเพื่อคอนแทคเจรจากับลูกค้าเขาโอเคไหมเขาตกลงจะ เซ็นสัญญางานกับเราเราจะได้ออเดอร์ได้ยอดจากเขาไหมโอเคอันนี้ผ่านเลยนะคะถือว่าได้ค่ะในตำแหน่งถัดไปค่ะเป็นไพ่บอกว่าพักผ่อนนะคะก็แปลว่า งานมันสำเร็จเราก็สามารถที่จะ พักผ่อนได้รีแลกซ์ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันคือ ความสำเร็จเกิดขึ้นแล้วนะคะไม่งั้นเราก็จะไม่หยุดพักแบบสบายๆเหมือนไพ่ใบนี้นะ ใน ภพพันธุนะคะจะเป็นเรื่องของเหมือนภาพเป็นเข็นก้อนหินขึ้นภูเขาหรือเข็นตาม เขาเรียกว่าสุภาษิตบอก <coughs> สุภาษิตบอกเข็นครกขึ้นภูเขานั่นแหละค่ะมันแปลว่าท่านอาจจะยังมีเรื่องของความลำบากใจนะคะไพ่เขาขึ้นว่าความยากลำบากนะในเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องที่ท่านอาจจะต้องยัง เขาเรียกว่ารับผิดชอบเกื้อกูลส่งเสียอะไรประมาณนี้ได้นะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวในแง่ บรรพบุรุษพ่อแม่ บุพการีนะท่านก็มีความกตัญญูอันนี้แปลว่าความรับผิดชอบที่ท่านเต็มใจ ที่จะทำไม่ว่ามันจะมีความเหนื่อยความลำบากอะไรบ้างแหละแต่ท่านก็เป็นลูกเขาเรียกว่ากตัญญูรู้คุณอยู่แล้วนะคะโอเคในภพบุตรนะคะ ภาพเป็นผู้หญิงโทษทีผู้ชายดุค่ะไม่รู้บางท่านมีลูกชายหรือเปล่าเนาะ ในเรื่องของบุตรใครมีบุตรก็แปลว่าบุตรของท่านจะเป็น คนที่แบบ มีชื่อเสียงมีความมุ่งมั่นในเรื่องของถ้าอยู่วัยเรียนก็การเรียนทำงานก็คือ ทำงานเก่งหรือมีลูกน้องเก่งก็ได้ด้วยนะตำแหน่งนี้นะคะ หรือถ้ามีการลงทุนอะไรใหม่ๆนะอันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะการลงทุนครั้งนี้แต่ ด้วยว่าท่านมีคนเกื้อกูลคนช่วยเหลืออยู่ก็จะผ่านได้อยู่เหมือนกันนะคะแต่ท่านจะต้องศึกษารายละเอียด อะไรดีๆพอสมควรนะคะแต่ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ทำได้นะจ๊ะ ใน พบคำว่าอริหรือปัญหาอุปสรรคหรือสุขภาพนะคะท่านได้ไพ่ ต้องมีสมาธิเป็นการนั่งสมาธินะคะเราเห็นเลยภาพคนนั่งสมาธิจนกระทั่งเหมือนกับ มีพลังงานตาที่สามเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามนะคะไพ่จะบอกว่าท่านน่ะนั่งสมาธิแล้วว่าคลี่คลายอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ปรับกล้องนิดนึงนะคลี่คลายปัญหา ของตัวเองได้ด้วยสติปัญญาของท่านท่านจะมองเห็นอะไรบางอย่างที่มันสามารถที่จะดำเนินต่อไปได้อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ตำแหน่งนี้ท่านไม่มีศัตรูนะคะ ศัตรูอาจจะเหมือนกับเกรงท่านด้วยซ้ำนะไม่กล้าที่จะคิดอะไร ร้ายๆกับท่านหรอกนะคะอ้าวในตำแหน่งคู่ครองหุ้นส่วนหรือผู้อุปถัมภ์การได้รับความร่วมมือท่านได้ไพ่ร่มเย็นเป็นสุขเราจะเห็นต้นโพ ต้นไทรเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นเหมือนคุ้มครองดูแลเนาะ แปลว่าท่านน่ะจะได้คู่ที่ดีคู่ที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันเหมือนท่านเป็นที่เขาเป็นที่พึ่งของท่านได้หรือต่างคนต่างดูแลกันก็ได้นะคะก็เหมือนไพ่ขึ้น สนิทใจนี่แหละนะมีคู่ดีนะคะ ใน ไพ่ใบถัดไปนะคะ ในตำแหน่ง เขาเรียกว่าสุขภาพตำแหน่งเนี้ยจะเป็นเรื่องของ พวกคอบ่าไหล่นะคะ คอบ่าไหล่และระวังนิ้วล็อกนะคะอันนี้ต้อง ทำอะไรต้องระวังเรื่องของกล้ามเนื้อนั่นแหละค่ะจะไม่ใช่ถึงขั้นร้ายแรงนะในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ท่านได้ไพ่พื้นที่ส่วนรวม นะแปลว่างานกิจกรรมก็ได้ผู้ใหญ่จะมอบหมายให้ท่านแบบ ดูแลงานใหญ่ๆก็ได้นะงานที่มีทีมเวิร์กเยอะๆแล้วท่านก็ทำสำเร็จเพราะทุกคนยังเชื่อในความสามารถเชื่อถือศรัทธาท่านอยู่นะคะแล้วท่านก็ได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่ได้รับการผลักดันสนับสนุนสปอนเซอร์อยู่พอสมควรเลยนะคะ ในใบถัดไปค่ะ เป็นเรื่องกระทันหันในตำแหน่งการงานนะคะอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแบบเฉียบพลันในเรื่องของงานนะคะดูภพลาภะนะจะเปลี่ยนไปทางดีไหม โอเคนะคะไพ่ยังเป็นภาพเขาบอกมีคุณค่าต้องเปลี่ยนไปทางที่ดีค่ะ มีเกณฑ์แบบอยู่ๆก็ถูกย้ายไป ดูงานต่างประเทศต่างจังหวัดแต่เป็นงานที่ผลตอบแทนคุ้มค่านั่นเองนะคะตำแหน่งสรุปนะคะไพ่ใบนี้นะคะอันนี้เป็นเรื่องของ ไพ่บอกว่า กลืนกินนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ อาจจะเป็นเรื่องของ อะไรบางสิ่งถ้ามองในดีนะคะถ้ามองในดีมันก็แปลว่าท่านสามารถที่จะ รวบรวมนะคะอาจารย์แปลอย่างนี้นะเพราะว่าอาจารย์จะแปลจากความหมายที่ไพ่ขยายกันไม่ได้แปลเฉพาะไพ่เขาใบเดียวนะอาจารย์อ่านไพ่แบบเชื่อมโยงนะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มันแปลว่าท่านสามารถที่จะ กลืนสภาวะต่างๆที่ เขาสมมุติว่า ทีมเวิร์คของท่านเนี่ย ไม่ลงรอยกันท่านสามารถที่จะทำให้เขารวมตัวกันได้มันแปลว่าการกลืนกินก็ได้คือเราสามารถทำให้สิ่งที่มันแตกแยกสิ่งที่มีปัญหารวมเป็นเนื้อเดียวกันหรือเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการร่วมมือนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์จึงมองว่าตำแหน่งสรุป ท่านจะเป็นคนที่สามารถที่จะ รวบรวมพนักงานคนในองค์กรหรือใครก็ตามที่ไม่เห็นด้วยกับท่านท่านสามารถที่จะ เหมือนกับ เขาไม่ได้เรียกว่าล้างสมองนะ เขาเรียกว่าเราใช้สติอะใช้สติในการ แนะนำเขาก็แล้วกันให้เขาเห็นด้วยและคอยตาม แต่ไม่ได้แปลว่าเราไปใช้ลัทธิในการล้างสมองใคร นะชาวราศีพิจิกสามารถที่จะทำได้เหมือนท่านเองก็มีอำนาจพิเศษอยู่แล้วเนี่ยเห็นพลังงานตาที่สามนะ แล้วราศีพิจิกเนี่ยจะอยู่ในภพคำว่ามรณะของดวงเมืองดวงโลกอยู่แล้วเพราะราศีนี้เนี่ยจะมีอะไรที่มันแปลกกว่าชาวบ้านเขาอยู่แล้วมีอะไรที่แบบ คนเข้าถึงยากแต่ท่านเข้าถึงคนอื่นได้ท่านสามารถที่จะเปิดตัวท่านน่ะ ให้คนเข้าถึงแต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านปิดกั้น ก็ยากเหมือนกันเพราะอย่างนั้นอาจารย์มองว่าท่านสามารถที่จะคอนโทรลหรือเปิดรับอะไรบางอย่างที่ท่านอยากจะรับแต่ถ้าท่านไม่ต้องการท่านก็จะ ปิดกั้นไปทันทีเลยนั่นก็คือพลังงานของ ชาวราศีพิจิกนะคะโอเคเรามาต่อด้วยไพ่ทาโร่นะคะ ไพ่ชุด The Wheel พลังงานไพ่บอกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นจากไพ่ทาโร่เงินขึ้นมาเลยค่ะ ไพ่เศรษฐีนะคะไพ่9เหรียญชุดนี้แบบอลังการงานสร้างจริง โอ้โหเงินเนี่ยหล่นเต็มพื้นเลยแล้วก็ผลผลิตเห็นองุ่นไหมคะเต็มตะกร้าแล้วก็ยังอยู่บนต้นเขาเนี่ยเยอะแยะไปหมด มันเหมือนกับว่าสิ่งอะไรก็ตามที่ท่านได้ทำลงไปเนี่ยมันงอกเงยมันออกดอกออกผลมันสามารถทำให้ท่านเก็บเกี่ยวได้ครั้งแล้วครั้งเล่านะคะมันไม่ใช่ว่าออกผลให้เราครั้งเดียวจบเลยไม่ใช่นะองุ่นเขาก็จะมีฤดูกาลในการที่เราจะเก็บ ผลผลิตได้เรื่อยๆนะคะ ก็ถือว่า เรื่องของการงานเรื่องของความสามารถของท่านเนี่ยเป็นเลิศนะ ท่านสามารถที่จะเก็บเกี่ยวเรื่องของผลประโยชน์ได้เรื่อยๆนะคะไพ่ใบนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยและยังดีอีกว่ามีคนช่วยเหลือโดยเฉพาะคนรักของท่านเห็นไหมช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีมากกำลังทำหลักให้กับต้นถั่วอยู่เนี่ยค้างผักค้างถั่วที่มันจะเลื้อยขึ้นไปเนี่ยนะเพราะฉะนั้นท่านไม่โดดเดี่ยวนะท่านมีคนคอยช่วยเหลือคนคอยให้กำลังใจอยู่นะคะแล้วท่านโอ้โหไพ่ดิ The Emperor ค่ะ อันนี้แปลว่าถ้าเป็นการงานนะถ้าท่านอยู่ในองค์กรก็แปลว่าขึ้นตำแหน่งใหญ่ การโปรโมทการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งเลยแต่ถ้าธุรกิจส่วนตัวก็เหมือนที่บอกค่ะร่ำรวยมีเกณฑ์รายได้แบบเข้ามามหาศาลเลยในปักนี้นะอาจจะมีเกณฑ์ขยับขยายการลงทุนไปต่างจังหวัดต่างประเทศอย่างนั้นก็ได้นะคะหรือเป็นการนำสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาขายในเมืองไทยแล้วกอบโกยกำไรเป็นโอ้หลากหลายล้านก็ว่ากันไปเลยนะอาจารย์บอกหลากหลายล้านเลยนะคะเพราะว่า9เหรียญกับThe Emperor ขึ้นมานะไพ่ใหญ่มากเลยนะเพราะว่าตำแหน่งนี้จริงๆเนี่ยถ้าพูดไปมันก็สามารถเขาเรียกว่าโยกนะตำแหน่งที่3ถึงตัวตนอยู่แล้วตำแหน่งนี้ก็เป็นการเงินได้อะไรประมาณนี้นะฮะ ขึ้นมา2ใบอาจารย์ก็เปิดเพิ่มพร้อมกันเลยนะเป็นไพ่7ถ้วยนะแล้วก็ The Sun นะคะไพ่แบบนี้ก็แปลถึงเรื่องของ ความสำเร็จที่ท่านแบบมีความภาคภูมิใจ นะคะไพ่ major ใหญ่ๆนี่แหละอาจารย์ถึงบอกว่ารวยหลากหลายล้านนะคะThe Sun ไพ่ major ที่ใหญ่ที่สุดในสำรับและยังคู่กับไพ่ที่มี อำนาจบารมีแบบสูสีกันละค่ะนะคะต้องบอกว่าพลังงานเหลือล้นแล้วเป็นไพ่ คนเล่นว่าวผีเสื้อเป็นหนูน้อยนะก็แปลว่าท่านแบบโอ้โหมันชิวๆมีความสุขในสิ่งที่เราทำลงไปแล้วคนเรานะมันจะมีความภาคภูมิใจและความสุขนะชีวิตนี้ขอให้ทำอะไรแล้วสำเร็จด้วยตัวเราเองเนี่ยนะมันคือความสุขมากๆของท่านนะคะอาจารย์มองงั้นเลยนะโอเคขอเปิดเพิ่มอีก5ใบมี เรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นกับชาวพิจิกอีกนะคะ เงินขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ10เหรียญค่ะกอบโกยเลยค่ะโอ้โห9เหรียญ10เหรียญแล้วก็ความสุขในเรื่องของความรักเฉลิมฉลองกันเลยค่ะเปิดไวน์ดื่มกันเลยค่ะนะแสดงว่าคนรักของท่านเนี่ยรักท่านจริงๆนะแต่ถ้าใครโสดเนี่ยแปลว่าจะมีคนเข้ามาได้ด้วยเหมือนกันนะ ถือว่าดีมากและแปลว่าเซ็นสัญญา งานใหม่ๆออเดอร์ใหม่ๆโอ้หลั่งไหลเข้ามาเป็นเทน้ำเทท่าเลยแต่ก็มีพลังงานไพ่3ดาบสิ่งที่จะต้องจัดการเหมือนกันนะคะอาจจะมีเรื่องของการ เจรจาต่อรองอะไรบางอย่างอาจจะยอมเสียผลประโยชน์บางอย่างไปบ้างนะ ในผลประโยชน์ใหม่เข้ามาเนี่ยท่านอาจจะยอมเสียอะไรบางอย่างแต่มันคุ้มค่าในการที่จะยอมจ่ายบางอย่างออกไปอาจารย์มองนั่นเห็นไหมคุ้มค่าไหมคะมันขึ้นราชินีไม้กงล้อมหาสมบัติอย่างนี้ท่านเสี่ยงโชคได้ด้วยนะมองไปแล้วมีลาภลอยนะฮะ หุ้นหวยลอตเตอรี่น่าจะมีโชคไม่ว่าจะเลขบ้านนะ เลขบ้านเลขทะเบียนรถมีโชคเลยค่ะแบบนี้นะไพ่ขึ้นสวยงามมาก และยังแปลว่าสิ่งที่ท่านจะทำเนี่ยนะคะแม้ว่ามัน อาจจะ ต้องจ่ายอะไรบางอย่างต้องเสียอะไรบางอย่างแต่มันคุ้มค่าทำได้เลยนะหรือถ้าแปลความรักเนี่ยถ้าไม่เข้าใจอะไรกันสามดาบมีงงแงงงแงงอะไรกันก็ตามไม่มีทางที่จะเลิกกันเลย Wheel of Fortune ยังไงก็เป็นคู่กงล้อชะตา คู่พรหมลิขิตคู่บุญวาสนาบารมีนะเนี่ยคู่วาสนาบารมีเห็นไหมคะดีมากเลยค่ะ อ่ะต่อไปค่ะขอไพ่สรุปเหตุการณ์อีกสัก5ใบค่ะ ไพ่สวยงามมากจริงๆที่จริงอยากจะ ปิดแค่10ใบนี้เลยนะนี่ไพ่สวยอ่ะ โอเคแต่เราต้องเปิดต่อให้ครบนะคะเพราะอาจารย์จะเปิดไพ่15ใบเนาะ อ่ะ ราชาถ้วย เป็นพลังงานแห่งความสุขนั่งบัลลังก์และเป็นพลังงานของการศึกษาอะไรใหม่ๆเพิ่ม ไม่มีการหยุดยั้งในเรื่องของการพัฒนาตัวเองค่ะพิจิก7ดาบเป็นความเฉลียวฉลาดนะคะการแก้ไขปัญหาชั้นเชิงเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆแต่ไม่ได้แปลว่าเราไปคดโกงใครนะแต่เรามีชั้นเชิงมาก ยิ่งไพ่เดทนี่บอกเลยท่าน ไพ่ประจำราศีขึ้นมาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าได้เกษตรเลยนะได้เกษตรที่สามารถเคลียร์เนี่ยจบเลยไพ่เดทกับ10ดาบเคลียร์ทุกอย่างจบคลี่คลายไปทางที่ดีหมด นะคะ ศัตรูหน้าไหนเข้ามาศัตรูก็แพ้ภัยไปเลยนะดวงชาวพิจิกเลิศมากในปักนี้นะคะโอเคอาจารย์ก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จมีความสุขได้เงินก้อนใหญ่ๆมั่งคั่งร่ำรวยหลายพันล้านก็ว่าไปนะขอให้เฮงๆปังๆเหมือนที่ไพ่ขึ้นค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ